เน้นย้ำอีกครั้งค่ะวันนี้ค่ะมีโปรแรงเลยนะคะสำหรับ GrabFood Mega Sale Mega Wish ค่ะลดใหญ่สมใจอยาก GrabFood ลดใหญ่สิ้นปีสูงสุดถึง 4 ต่อเลยนะคะต่อที่ 1 ค่ะ ร้านทั่วไทยนะคะลดทั้งแอปค่ะ สูงสุด 80% เลยค่ะ พร้อมเมนูฮิตนะคะเริ่มต้นเพียง 19 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อที่ 2 นะคะ เป็นส่วนลด on top นะคะจากหลากหลายธนาคารพันธมิตรเลยนะคะ ต่อที่ 3 ค่ะ ผู้ใช้ Grab Unlimited นะคะ ใส่โค้ด CU Mega ค่ะ ลดเพิ่มสูงสุด 100 บาทนะคะ และต่อที่ 4 ค่ะสำหรับผู้ใช้ Grab Unlimited นะคะ ส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกวัน ยิ่งสั่งเยอะ ยิ่งลดเยอะเข้า Grab สั่งเลย ขอเสียงปรบมือให้กับ GrabFood ค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับทุกท่านนะคะหลายๆท่านนะคะที่ได้เข้ามาภายในงานของเรานะคะเหล่าบรรดา lucky fan นะคะก็จะมีนะคะที่ลงทะเบียนนะคะทั้งออนไลน์นะคะแล้วก็ลงทะเบียนหน้างานกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีเกมมาให้ทุกท่านได้ร่วมเล่นกันด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ เกมแรกค่ะขออนุญาตนะคะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Mega Lucky เมนูนี้ 19 บาทค่ะ เรานะคะจะขออนุญาตแบ่งทีมนะคะ ทีมแรกนะคะเป็นทีมของ FORCEBOOK ก็แล้วกันนะคะ FORCEBOOK ก็แล้วกันต่อไปนะคะ NENE ไม่เป็นพี่ประจิตไม่ได้นะคะพี่จันจิตต้องดำเนินรายการนะคะแต่ว่าเรามีมาให้นะคะว่า NENE จะได้คู่กับใครนะคะ เดี๋ยวให้ NENE นะคะได้เลือกดีกว่านะคะจาก lucky fan นะคะทางด้านล่างของเรานะคะว่าอยากจะให้ใครนะคะขึ้นมาร่วมเล่นนะคะและเป็นผู้ช่วยของ NENE ด้วยนะคะ มีหมายเลขทั้งหมด1ถึง20 ค่ะ1ถึง20 ค่ะ ขออนุญาตนะคะเป็น lucky fan ทางด้านนี้นะคะทางด้านซ้ายมือของเรานะคะโดยที่ลงทะเบียนหน้างานไว้นะคะ1ถึง20 ค่ะ NENE เลือกหนึ่งหมายเลขในใจได้เลยค่ะ เป็นหมายเลข
9
9 เชิญเลยค่ะอุ้ยแล้วก็เลือกได้ถูกคนด้วยนะคะ อ๋อเขาเชียร์เลข9เชียร์เลข9ค่ะเชิญเลยค่ะนะคะใช่ค่ะนี่ร่วมทีม NENE คุณอะไรคะ คุณจ๋าค่ะคุณจ๋ากับ NENE นะคะจะเป็นทีมเดียวกันนะคะ แล้วก็ฟอสบุ๊กนะคะจะเป็นทีมเดียวกันนะคะ แต่ว่าไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเกมนี้นะคะ เราต้องการตัวช่วยอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และที่เป็นด้านหน้าของเรานะคะ ก็สามารถมาร่วมสนุกในเกมนี้ได้อีกนะคะ เดี๋ยวให้ NENE นะคะเลือกดีกว่า ผู้ช่วยค่ะ จากทางด้านนี้ค่ะซ้ายมือของเรา2หมายเลข และทางด้านขวามือของเราอีก2หมายเลขนะคะ เป็นผู้ร่วมงานนะคะที่ลงทะเบียนหน้างานและลงทะเบียนออนไลน์มานะคะ NENE เลือกทางฝั่งซ้ายมือของเราก่อนค่ะผู้ที่ร่วมลงทะเบียนหน้างานนะคะอีก2หมายเลขค่ะ NENE ค่ะ ไปนะคะ1ถึง20ยกเป็นหมายเลข9ไม่งั้นหมายเลข9ทำงานหนักเกินไปนะคะคุณจ๋าค่ะ NENE นะคะเอาเป็นหมายเลขอะไรดีเอ่ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอันนี้คือเราแข่งกันนะทีมเราห้ามยุ่งของเขาเน่ๆ
เดี๋ยว
เราต้องเล่นเป็นทีมเรานะคะเลือกได้เลยฝั่งนี้สองท่านฝั่งนี้สองท่านค่ะ
6ค่ะ
หมายเลข6ค่ะ
6กับ10ค่ะ
6กับ10จากการลงทะเบียนหน้างานนะคะและฝั่งนี้อีกสองท่านค่ะเนเน่ค่ะ
5ค่ะ
5ค่ะ และ
และฝั่งนี้พูดถึง20
ใช่ค่ะ
เอา20ค่ะ
5และ20ค่ะเชิญเลยนะคะนี่นะคะเป็นผู้ช่วยนะคะในฝั่งเนเน่นะคะผู้ช่วยในฝั่งเนเน่นะคะ
ทีมเราเยอะกว่า
อะไรนะคะ
ทำไมทีม NENE เยอะจังเลยอ่ะ
กำลังจะให้คุณเลือก
อ๋อ
คุณไม่ต้องเป็นห่วง
ก็ผมใจร้อน
ดิฉันกำลังทำหน้าที่อย่างดีที่สุดคุณรอสักครู่นะคะฟอสบุ๊กก็ต้องเลือกเช่นเดียวกันนะคะสองคุณสองท่านนะคะจากทีมที่ลงทะเบียนหน้างานและสองท่านนะคะจากทีมที่ลงทะเบียนออนไลน์
ครับ ครับ อ่า
ค่ะทางด้านซ้ายมือเราก่อนค่ะเลขที่เหลือเลยเลขที่เหลือเลย
เมื่อกี้ NENE เอา9ไปใช่ไหม
9แล้วอะไรนะ
ใช่ 9 9 20 5
อ่า
นั่นแหละที่มือเขาน่ะ
6ใช่ไหมคะฝั่งนี้6 9 5แล้วก็16ออกไปแล้วใช่ไหมคะเหลืออะไรบ้าง
อ่า คนละเลขไหม
ได้ครับ
ผม
ได้ค่ะ
24แล้วกันครับ
24ค่ะทางด้านนั้น
ไม่มีมันมี
ที่
อะไรมุกอะไรมุก
อันนี้เป็นมุก
นี่เป็นมุกใช่ไหม
ไม่และดิฉันก็รับมุกไปด้วย24ค่ะ
เอา เลข6แล้วกันครับ
เลข6ค่ะ หมายเลข6 ค่ะ
ไปแล้วอันนี้ก็มุก
ไปแล้ว
ฝั่ง
ครับเลือกเลยมึงเลือกเลย
นี้นะคะ
ไม่เลือกอะไร
นี้6ไปยังคะ
โอเคครับ
นะครับผมไปแล้ว6 9 6 9 10ไปแล้ว
หมายเลข6ฝั่งนี้อยู่ค่ะอยู่
อ๋อโอเค
มุกอันนี้เป็นมุกครับ
หมายเลข 6อยู่มี6และเลขอะไรคะ
มี
อีกหนึ่งเลข
เลขหนึ่ง
เลข1ค่ะ ทางด้านนี้นะคะเลข1นะคะและฝั่งนี้ค่ะผู้ที่ลงทะเบียนออนไลน์ไปอีก2ท่าน
ครับ
14ครับ
14ค่ะเชิญเลยและอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ
18
18ค่ะเชิญเลยกติกานะคะทั้ง4ท่านนะคะที่ทั้งเนเน่นะคะฟอนแล้วก็บุ๊กนะคะเลือกมาจะต้องช่วยนะคะใบ้คำค่ะใบ้คำซึ่งเหล่าบรรดาหมวดคำนะคะก็จะ